สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่รายการทันโลก ดิฉันจีราชาตาเอี่ยมรัศมีจะนำคุณผู้ชมไปติดตามความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจเพื่อให้คุณทันโลก วันนี้เราจะไปติดตามสันติภาพในไอร์แลนด์เหนือ การทดลองใช้งานโลงศพก่อนซื้อในประเทศญี่ปุ่น และอาชีพสู้วัวกระทิงที่สืบต่อจากรุ่นสู่รุ่นค่ะ สตีเฟน ซอตลอฟเป็นนักข่าวอเมริกันคนที่สองที่ถูกกลุ่มรัฐอิสลามสังหารอย่างเหี้ยมโหดและเผยแพร่คลิปการสังหาร เช่นเดียวกับเจมส์โฟลีย์หลังจากที่ข้อเรียกร้องของกลุ่ม ไอ เอส ที่ใช้ชีวิตตัวประกันชาวอเมริกัน มาข่มขู่ให้กองทัพสหรัฐยุติการโจมตีทางอากาศ ไม่ได้รับการตอบสนอง แต่ดูเหมือนว่าการกระทำของกลุ่ม ไอ เอส ครั้งนี้จะกระตุกความโกรธเกรี้ยวของประธานาธิบดี และรองประธานาธิบดีสหรัฐ ซึ่งประกาศชัดนะคะว่าจะจัดการกับกลุ่ม ไอ เอส ให้หมดสภาพซึ่งก็ไม่ใช่แค่สหรัฐอเมริกากับอิรักเท่านั้นที่ร่วมมือกันพยายามยับยั้งความฮึกเหิมของกลุ่ม ไอ เอส ดังนั้นก็น่าจับตานะคะว่าพัฒนาการทั้งในอิรักและในซีเรียนับจากนี้ กลุ่ม ไอ เอส จะสามารถรุกคืบได้เหมือนกับที่ผ่านๆมาอีกหรือไม่ค่ะ
Whatever these murderers think they'll achieve by killing innocent Americans like Stephen, uh, they have already failed. They failed because, like people around the world, Americans are repulsed by their barbarism. We will not be intimidated. Their horrific acts only unite us as a country and stiffen our resolve to take the fight against these terrorists. Leader be beyond NATO,
บารักโอบามาประธานาธิบดีสหรัฐแถลงระหว่างการเดินทางเยือนประเทศเอสโตเนีย
whether it's contributing forces to the E U mission.
และได้รับข่าวร้ายว่าสตีเฟน ซอสลอฟ
We've contributed additional aircraft to the Baltic Air Policing Mission.
นัก ข่าวชาวอเมริกันที่ถูกกลุ่มรัฐอิสลามจับตัวได้ ถูกสังหารอย่างโหด เหี้ยมเป็นคนที่สอง
From what little I know about foreign policy,
ผู้นำ สหรัฐประกาศกร้าว
I remember a time when you could not win an election without promising to bring our troops back home from Iraq
จะทำลายกลุ่มรัฐอิสลาม เพื่อไม่ให้กลุ่มนี้ คงความเป็นภัยคุกคามต่อ อิรักและภูมิภาค
and from Afghanistan.
รวมทั้งสหรัฐอเมริกา โดยจะ เดินหน้าเป็นผู้นำ
The United States of America will continue to do what we must do to protect our people.
ความร่วมมือนานา ประเทศ ในการต่อ ต้านการกระทำอันป่าเถื่อนของ ไอ เอส
We will be vigilant and we will be relentless.
รวมทั้งจะ ทำลายเป้าหมายจัดตั้งรัฐอิสลามในอิรักและซีเรียให้สิ้นไป
When people harm Americans anywhere,
สอดรับกับรองประธานาธิบดีโจไบเดน
Can get another American citizen.
ที่ออกมาแถลงด้วยถ้อยคำแข็งกร้าวว่า
So just as your missiles continue to strike our people, our knife
จะไล่ล่ากลุ่มรัฐอิสลามจนถึงประตู
will continue to strike the necks of your people.
นรก
As a nation, we're united. And when people harm Americans, we don't retreat. We don't forget. We take care of those who are grieving. And when that's finished, they should know we will follow them to the gates of hell until they are brought to justice. Because hell is where they will reside. Hell is where they will reside.
นอกจากความเคลื่อนไหวและการประกาศเอาคืนของสหรัฐแล้ว ทางฝั่งยุโรปหลายประเทศแสดงความจำนงช่วยเหลืออิรักและกลุ่มเคิร์ดด้านอาวุธและความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม ล่าสุดมีรายงานเปิดเผยว่ารัฐบาลอังกฤษเดินหน้าดำเนินการทางกฎหมาย จ้างผู้เชี่ยวชาญรวบรวมหลักฐานอย่างเป็นระบบ เพื่อเอาผิดกับกลุ่ม ไอ เอส ในข้อกล่าวหาอาชญากรสงครามในซีเรียและอิรัก โดยมีการศึกษาโครงสร้างการปกครองของกลุ่ม ไอ เอส อย่างละเอียด และพบว่าขณะนี้กลุ่ม ไอ เอส จัดโครงสร้างตามกระบวนการสร้างชาติ ไม่ใช่โครงสร้างของกลุ่มติดอาวุธอีกต่อไป ก่อนหน้านี้มีรายงานข่าวตรงกันว่า ไอ เอส เป็นกลุ่มที่มีศักยภาพทางการเงินอย่างสูง และสงครามที่ดำเนินอยู่ก็เริ่มเข้าสู่รูปแบบของสงครามเพื่อเศรษฐกิจ พื้นที่ครอบครองของ ไอ เอส ในซีเรียมีการจัดรูปแบบการปกครองตั้งแต่เจ้าเมือง และรัฐมนตรีบริหารเมืองเก็บภาษีในอัตราต่ำกว่ารัฐบาลซีเรีย โดยใช้รูปแบบเดียวกันในอิรัก และประสบความสำเร็จในช่วงสองเดือนก่อนหน้านี้ ย้อนกลับไปในช่วงต้นปี การรุกคืบของกลุ่ม ไอ เอส เริ่มขยับขยายเข้าสู่อิรัก พร้อมๆกับการเดินหน้ายึดครองพื้นที่ในซีเรีย โดยมีอาวุธยุทโธปกรณ์ครบครัน กลายเป็นคำถามว่าเหตุใดกลุ่มติดอาวุธกลุ่มนี้ถึงมีศักยภาพมากขนาดนี้ คำตอบเริ่มเด่นชัดเมื่อพบการขายน้ำมันในตลาดมืดได้วันละราวๆ สองล้านดอลลาร์สหรัฐ นอกจากนี้กลุ่มยังได้รับเงินสนับสนุนจากผู้ที่เห็นด้วยหลายล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งก็รวมไปถึงรัฐบาลหลายประเทศที่ร่ำรวยในตะวันออกกลาง รายงานของ บี บี ซี ระบุว่าประเทศที่ถูกกล่าวหาว่าให้การสนับสนุนนักรบ ไอ เอส จนแข็งแกร่งเช่นนี้ คือกาตาร์ ตุรกี และซาอุดิอาระเบีย โดยมีจุดเริ่มต้นจากการสนับสนุนให้โค่นล้มรัฐบาลประธานาธิบดีบาชาอัลอาซาสของซีเรีย แต่แน่นอนว่ารัฐบาลแต่ละประเทศไม่ยอมรับ และการแสดงออกอย่างโหดเหี้ยมมากขึ้นเรื่อยๆของ ไอ เอส ก็ยิ่งยากที่จะได้รับความช่วยเหลือเพิ่มเติม แม้ว่าแนวคิดการจัดตั้งรัฐอิสลามของกลุ่ม ไอ เอส จะได้รับการสนับสนุนและมีนักรบเข้าร่วมเพิ่มมากขึ้น คำถามคือต้องใช้เวลานานเพียงใดในการจัดการไล่ล่าทำลายล้างกลุ่ม ไอ เอส ได้จริง นับตั้งแต่เดือนสิงหาคมเป็นต้นมา การรุกคืบของกลุ่มรัฐอิสลามในอิรักชะลอลงไปมาก ผิดกับช่วงเดือนมิถุนายน ทางกลุ่มยังเผชิญความสูญเสียมากขึ้น เมื่อสหรัฐเริ่มปฏิบัติการโจมตีทางอากาศ การโจมตีช่วยให้ชาวยาซิดีสามารถหลบหนีออกจากวงล้อมของ ไอ เอส กองกำลังเคิร์ดผลักดัน ไอ เอส ออกจากเขื่อนใหญ่ในเมืองโมซุล กองทัพอิรักผลักดัน ไอ เอส จากโรงกลั่นน้ำมันที่ใหญ่ที่สุดในประเทศในเมืองไบจิ และเสียการปิดล้อมเมืองอเมรีที่ดำเนินมานานสองเดือน เพราะการโจมตีทางอากาศ และการผลักดันโดยกองทัพอิรัก เงินจากการขายน้ำมันในอิรักเริ่มลดลง ส่วนหนึ่งเป็นเพราะวิศวกรไม่ให้ความร่วมมือเต็มที่ และไม่มีอะไหล่สำหรับการซ่อมบำรุง แม้สถานการณ์ในอิรักจะดูเหมือนเพลี่ยงพล้ำแต่สถานการณ์ในซีเรียกลุ่ม ไอ เอส ยังสามารถเดินหน้าได้อย่างเป็นระบบ เมื่อเร็วๆนี้ ไอ เอส สามารถยึดสนามบินทหารในเมืองรักกาใกล้กับพรมแดนตุรกีได้เท่ากับการจัดการของกลุ่มติดอาวุธที่มีโครงสร้างซับซ้อนและยังมีเงินทุนหนาแน่นเช่นนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย ประธานาธิบดีสหรัฐยอมรับว่าการต่อสู้กับกลุ่ม ไอ เอส จะต้องใช้เวลาเนื่องจากปัญหาสุญญากาศทางอำนาจในซีเรีย และนักรบจิฮัดที่ยังคงทยอยหลั่งไหลเข้าอิรัก แต่ขณะเดียวกันก็มีความเคลื่อนไหวที่น่าจับตาเกิดขึ้นเมื่ออหังการของ ไอ เอส ไม่หยุดแค่การท้าทายสหรัฐแต่ยังท้าทายไปถึงประธานาธิบดีวลาดิมีร์ปูตินของรัสเซียด้วย มีรายงานว่า ไอ เอส ยึดเครื่องบินรบและจับตัวนักบินรัสเซียได้ระหว่างการบุกยึดสนามบินเมืองรักกาและประกาศจะเขย่าบัลลังก์ปูตินเพื่อปลดปล่อยชาวเชเชนและคอเคซัสหนึ่งในพันธมิตรของ ไอ เอส ดังนั้นจึงน่าจับตาความเคลื่อนไหวภายหลังจากนี้ว่านานาชาติจะจับมือกันต่อต้านกลุ่ม ไอ เอส ในรูปแบบใด ผ่านไป ยี่สิบ ปีเต็มนะคะที่กองกำลังสาธารณรัฐไอริชหรือว่ากลุ่ม ไอ อาร์ เอ ตกลงหยุดยิงเพื่อเปิดทางสู่กระบวนการเจรจาสันติภาพในไอร์แลนด์เหนือกับรัฐบาลอังกฤษ ตลอด ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาพื้นที่ที่เคยเต็มไปด้วยความรุนแรงกลับกลายเป็นพื้นที่ที่มีความสงบถึงแม้ว่าจะยังคงมีความตึงเครียดหลงเหลืออยู่บ้างและมีการก่อเหตุรุนแรงและการปะทะระหว่างนิกายอันเนื่องมาจากการเมืองอยู่บ้างแต่ก็ไม่ได้ส่งผลกระทบต่อการดำรงชีวิตของคนในไอร์แลนด์เหนือทั้งยังทำให้ไอร์แลนด์เหนือรุ่งเรืองขึ้นมากผิดกับในช่วงเวลาที่ไร้ความสงบสุขค่ะ
สิบเอ็ดนาฬิกาของวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด กองกำลังสาธารณรัฐไอริช หรือ ไอ อาร์ เอ ประกาศหยุดยิง ความสงบสุขเริ่มกลับคืนสู่ไอร์แลนด์เหนือทีละน้อย แม้จะยังมีเหตุอยู่ประปราย และยังมีความแตกแยกด้านนิกายแคทอลิกกับโปรเตสแตนต์ อันเนื่องมาจากการเมือง แต่สันติภาพที่เกิดขึ้นทำให้กรุงเบลฟาสต์รุ่งเรืองขึ้น พิพิธภัณฑ์ไททานิกและสตูดิโอถ่ายทำภาพยนตร์ไททานิกกลายเป็นสถานที่ที่ต้องมาเยือนสำหรับใครก็ตามที่เดินทางมาเยือนเมืองเอกของไอร์แลนด์เหนือ ไม่ไกลจากย่านใจกลางเมืองยังมีภาพของความขัดแย้งให้เห็น ที่นี่คือกำแพงสันติสุข กำแพงที่ก่อสร้างจากอิฐ เหล็ก และลวดหนาม แบ่งแยกที่อาศัยของชาวคริสต์นิกายแคทอลิกกับโปรเตสแตนต์ออกจากกัน กำแพงใหญ่นี้สร้างขึ้นมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบสาม หลังเกิดเหตุขัดแย้งแย่งชิงอำนาจทางการเมืองระหว่างนิกาย จนกลายเป็นการต่อสู้บนท้องถนน ในดินแดนใต้การครอบครองของบริเตนแห่งนี้ แม้ว่าตลอดช่วง ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา สถานการณ์ในไอร์แลนด์เหนือจะค่อนข้างสงบ แต่ทว่ากำแพงสันติสุขกลับทอดยาวและเพิ่มจำนวนขึ้นเรื่อยๆ ย่านถนนฟอลโรดคือหัวใจของคนนิกายแคทอลิก ชุมชนแถบนี้เบ่งบานทั้งด้านวัฒนธรรมและมรดกโบราณที่สืบทอด ขณะที่ฝั่งตรงข้ามห่างออกไปเพียง สองสามร้อย เมตร คือถนนชางคิว ซึ่งเป็นเขตอาศัยของคนนิกายโปรเตสแตนต์ที่ร่ำรวยด้วยมรดกและความภาคภูมิใจในวัฒนธรรมของตนเช่นกัน ไรอัน แม็กฟาวนึกถึงช่วงเวลาแห่งความขัดแย้ง และความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นนับตั้งแต่กระบวนการสันติภาพ
Waking up every morning hearing news reports about ones getting killed,
เริ่มต้น เขาบอกว่า
and you're sort of wondering who was next, and
ทุกๆเช้าที่ตื่นขึ้น มาเราจะได้ยินแต่ข่าว คนตาย
getting stopped by the army everywhere you went and the police everywhere you went.
และได้แต่ สงสัยว่า ใครจะ เป็นรายต่อไป ไปที่ไหนก็จะมีแต่ทหารตรวจค้น มีตำรวจประจำทุกจุด แต่ตอนนี้ทุกอย่างสงบเรียบร้อยขึ้นมาก แต่ก็ยังห่างไกลจากสันติภาพนัก แต่ว่าก็ดีกว่าเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อนมาก สตีเฟน มอนโร อาศัยอยู่ที่เขตลิสเบิร์น ย่านชานกรุงเบลฟา สต์
I grew up in the Troubles, and I remember the barricades and the soldiers on the streets and
เขาบอกว่า ผมโตมาในช่วงแห่งปัญหา ผมจำได้ว่า ตอนนั้น
people not being able to go into the town and things like that.
มีการปิดกั้นเส้น ทาง และมีทหารเดินบนถนน
There are people restricted their own areas and just staying within their own areas.
คนเดิน ทางเข้าเมืองไม่ ได้และถูกจำกัดให้อยู่แต่ในพื้นที่ของตัวเอง อยู่ได้แค่ในเขตที่พักของตัวเองเท่านั้น บ้านร้างหลังนี้เคยเป็นบ้านของคนนิกายโปรเตสแตนต์มาก่อน ซึ่งบ้านตั้งประจันอยู่กับชุมชนชาวแคทอลิก ที่นี่มีแนวรั้วที่เรียกว่า Peace Line กั้นเพื่อแยกชุมชนออกจากกัน ปัญหาความวุ่นวายที่เกิดขึ้นระหว่างชุมชนในปัจจุบัน ส่วนหนึ่งเกิดจากความคึกคะนองของวัยรุ่น แคลร์ ฮาริส ทำงานกับกลุ่มเยาวชนในโปรเจกต์ Belfast Interface ที่มีวัตถุประสงค์เพื่อปรับปรุงความสัมพันธ์ ระหว่างชุมชน
Really what we find is that the young people are
ที่อยู่คนละฝั่ง ของ Peace Line
there because it's it's a bit of crack and it's something for them to do.
เธอบอ กว่า สิ่งที่เราพบ คือ เด็กวัยรุ่นไปก่อเรื่องเพราะมันสนุก
Um, it's
การก่อเหตุ
the adrenaline of, of being in a riot is something that's
วุ่นวายหรือจลาจลทำให้อะดรี นาลีนหลั่ง ทำให้ตื่นเต้นอย่าง ที่หาอะไรเทียบ
unparalleled in terms of the excitement that that brings.
ไม่ได้ นับตั้งแต่ความสงบเริ่มกลับคืนสู่ไอร์แลนด์เหนือ สำนักงานการท่องเที่ยวของไอร์แลนด์เหนือพบว่าจำนวนนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นอย่างมากในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมา และมีโรงแรมใหม่ๆผุดขึ้นเพื่อรองรับจำนวนนักท่องเที่ยว ไอเดน แมคคอมิก ผู้อำนวยการรถบัสชมเมืองเบลฟาสต์ บอกว่าอุตสาหกรรม
A business like ours completely relies on political stability and,
ท่องเที่ยว ขึ้นอยู่กับสันติภาพและเสถียรภาพ
and peace, and more importantly, the perception of peace and stability.
ไอเดนบอกว่า ธุรกิจของพวกเราต้องพึ่งพาเสถียรภาพ
If you look at other regions in the world that have
ทางการเมืองและความสงบสุข
conflict or
แต่ที่สำคัญกว่า นั้น
instability, uh, visitor numbers drop immediately.
ก็คือการ คงอยู่ของสันติภาพและเสถียรภาพ
Thankfully, this year we've had a
ยกตัวอย่างใน
peaceful summer, uh, and visitor numbers are growing every single year.
พื้นที่อื่นๆของ โลกที่เกิดความขัดแย้งหรือเกิดความไม่สงบ จำนวนนักท่องเที่ยวก็จะลดน้อยลง แต่สำหรับหน้าร้อนปีนี้ไอร์แลนด์เหนือสงบเรียบร้อยดี และจำนวนนักท่องเที่ยวก็เพิ่มขึ้น
พักสักครู่นะคะ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามธุรกิจความตายในประเทศญี่ปุ่นค่ะ การทดลองสินค้าก่อนซื้อเป็นเรื่องปกติที่หลายๆ คนทำกันอยู่แล้วนะคะสำหรับที่ประเทศญี่ปุ่นมีผู้ให้บริการประกอบพิธีศพ มีการทำแคมเปญส่งเสริมการขายโลงศพด้วยการให้ผู้ซื้อทดลองลงไปนอนในโลงศพก่อนจะซื้อสินค้าค่ะ โลงศพที่บริษัทประกอบพิธีศพเปิดให้คนเป็นได้ทดลองนอน เพื่อซึมซับบรรยากาศหลังความตาย เป็นโลงที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และด้วยความที่ญี่ปุ่นมีจำนวนผู้สูงวัยเพิ่มมากขึ้นทุกที ตอนนี้ธุรกิจเตรียมความพร้อมหลังเสียชีวิตก็เลยกลายเป็นที่นิยมเพิ่มมากขึ้นค่ะ
ที่นี่คือบ้านของผู้ให้บริการประกอบพิธีศพวิวไลฟ์ในกรุงโตเกียวของญี่ปุ่น บริการของพวกเขาไม่ได้จำกัดแค่การประกอบพิธีศพเท่านั้น แต่ยังเปิดให้ผู้ซื้อได้ทดลองลงไปนอนในโลงก่อน และโลงศพที่ให้ทดลองนอนก็ไม่ใช่โลงศพทั่วไป แต่เป็นโลงศพแบบเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม สร้างจากไตรวอลหรือกระดาษอัด การให้ทดลองนอนในโลงเป็นหนึ่งในแคมเปญส่งเสริมการขายของวิวไลฟ์ นอกจากนี้ผู้ที่ซื้อสินค้ายังสามารถประกอบโลงศพได้เองที่บ้าน ราคาโลงศพที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมตกประมาณใบละ หนึ่งหมื่นแปดพันสองร้อยเก้าสิบ บาท กิจกรรมที่เกิดขึ้นมีแนวคิดเริ่มต้นจากการสร้างผลิตภัณฑ์และบริการที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม แต่สามารถต่อยอดกลายเป็นกิจกรรมส่งเสริมการขาย จัดขึ้นเดือนละครั้งที่วัดเล็กๆแห่งหนึ่งใจกลางกรุงโตเกียว บริษัทเก็บค่าทดลองนอนในโลงคนละ หนึ่งพัน เยน หรือราวๆ สามร้อย กว่าบาท โดยให้เวลานอนในโลงปิดฝาคนละ สาม นาที จากนั้นเมื่อออกจากโลง ผู้เข้าร่วมทดลองก็จะได้รับประทานของว่างและเครื่องดื่ม ระหว่างชมการสาธิต ประกอบและแยกส่วนโลงศพเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม วิวไลฟ์เปิดเผยว่าผู้ที่เข้าร่วมการสาธิต ส่วนใหญ่เป็นผู้หญิงในวัย หกสิบ ปีขึ้นไป แต่ขณะเดียวกันก็มีคนอายุน้อยกว่ามาทดลองนอนในโลงศพเพิ่มขึ้น ฮิโรมิ ทาเคอุชิ เจ้าหน้าที่สาธารณสุข ซึ่งเป็นผู้ดูแลผู้ป่วยโรคภายใน ยอมรับว่าการนอนในโลงเป็นเวลา
最初なんか恐怖
สามนาทีช่วยให้เธอตัดขาดจากเรื่องราวที่รบกวนใจในแต่ละวันได้
感があるかなと思ったんですけど、入ってみたらそんなことはなくて、こう
เธอบอกว่า
自分自身の中に自分がこう、
ตอนแรกฉันคิดว่าจะกลัวแต่พอเข้าไปในโลงกลับไม่เป็นเช่นนั้นเลย
まあ、要はなんていうのかな、
ฉันรู้สึกเหมือนได้ตัดขาดจากเสียงภายนอก
日常的ないろんな音とか社会とか空間、
จากสิ่งรบกวนต่างๆ และรู้สึกเหมือนได้ถอยห่างจากทุกสิ่งมากขึ้น
地球からこうちょっと離れた、で自分自身にこう自分のだけに戻っていくような、そんな感じがしました。
ส่วนมาซาชิ ชิโตอากิ ทำงานในธุรกิจรับจัดงานศพเช่นกัน แต่ไม่เกี่ยวข้องกับวิวไลฟ์ เข้ามาที่นี่เพราะความอยากรู้ส่วนตัว มาซาชิบอกว่าสำหรับคนที่ใกล้ตายมากๆ ผมคิดว่าไม่ควรจะมาทดลองนอนในโลง
リ、リアルに
แต่สำหรับคนที่ยังแข็งแรงดีอยู่ก็น่าจะลองดู
なりすぎると、こういう体験ってなんかこ
เราจะได้เข้าใจความรู้สึก เพราะตอนตายไปแล้วก็คงจะไม่เข้าใจบรรยากาศ
う、うーん、死があまりにもこう近すぎて、
ผมรู้สึกว่ามันทั้งร้อนทั้งเงียบและอึดอัดอยู่บ้าง
あの、敬遠されるんじゃないですかね。
วิวไลฟ์สร้างโลงศพที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมขึ้น
うん。
โดยต้องการให้มันเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมจริงๆ
まだ元気なうちだからこういうものに参加してみようかなって思うんだと思うんですよね。
มาโฮโทบาตะ ลูกจ้างของวิวไลฟ์บอกว่า
ただあの日本は土葬よりもほとんど火葬の国なので、
คนญี่ปุ่นมักจะเผาศพ ดังนั้นพอเราคิดถึงกระบวนการเผา
火葬する場合ということを考えて、まあ、あの二酸化炭素の
เราก็อยากจะได้โลงที่ช่วยลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ระหว่างการเผา
排出量を減らすことができるだったりとか、
ดังนั้นเราคิดว่าทางที่ดีที่สุด
あるいはその木材の、えーと、使う量を減らすことができるということで、
คือการลดการใช้ไม้ โลงศพที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมยังใช้ไม้อยู่บ้างแต่วัสดุที่ใช้สร้างส่วนใหญ่ทำจากกระดาษอัด
まあ、あのそこがまあベースということで考えています。
ซึ่งวิวไลฟ์อ้างว่าช่วยลดคาร์บอนไดออกไซด์ได้ถึงร้อยละห้าสิบ นอกจากนี้ยังสั่งทำด้วยผ้าหรือวัสดุอื่นๆได้ด้วย ประชากรผู้สูงอายุของญี่ปุ่นเพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว ผู้สูงอายุหลายคนเริ่มหันมาให้ความสนใจกับการจัดงานศพของตัวเอง ดังนั้นบริษัทรับจัดพิธีศพจึงเพิ่มตัวเลือกรูปแบบการจัดงาน รวมทั้งเสนอเมนูอาหารที่หลากหลาย นอกจากนี้ยังมีบริษัทจัดล่องเรือไปในอ่าวโตเกียว เพื่อช่วยให้ผู้สูงวัยเลือกจุดที่จะโปรยอัฐิ มิซูฮาระโนจิมะผู้จัดการทั่วไปของบริษัททัวร์บอกว่า การเตรียมความพร้อมหลังการตายกลายเป็นประโยคสำคัญในญี่ปุ่น
今あの終活というキーワードで、えー、それに興味のあるシニアの方が大変多く
มีผู้สูงอายุที่สนใจเรื่องนี้เพิ่มสูงขึ้นมาก มันคือการสิ้นสุดของชีวิต
いまして、えー、皆さんあのエンディングということで、
ดังนั้นพวกเขาก็อยากจะคิดล่วงหน้าถึงการจบสิ้นชีวิตที่เหมาะสมกับพวกเขาที่สุด
えー、自分たちらしいエンディングということで、えー、いろんな
พวกเขาสำรวจทางเลือกต่างๆ เราก็เลยจัดทัวร์นี้
形をですね模索していますので、えー、それの一つがこのツアーという形で企画をしてます。
โยโกะเป็นหนึ่งในผู้สูงอายุที่คิดเรื่องนี้ และจัดหาจุดที่จะโปรยอัฐิของตัวเอง โยโกะบอกว่า ฉันบอกลูกๆเอาไว้แล้วว่าฉันอยากให้ลูกๆโปรยอัฐิของฉัน
私は自分のためにその
ฉันก็เลยมาทัวร์นี้ เพื่อเวลาที่จากไปลูกหลานจะได้ไม่ต้องวุ่นวายนัก
散骨をしてほしいと、子供に。
แม้ธรรมเนียมญี่ปุ่นจะเผาศพผู้เสียชีวิต
で、子供に負担ができるだけかからないようにするために
แต่การโปรยอัฐิยังถือเป็นเรื่องค่อนข้างใหม่ ทว่าก็ได้รับเสียงตอบรับที่ดี
このツアーに参加。
ทำให้ทัวร์เลือกจุดโปรยอัฐิได้รับความนิยมเพิ่มขึ้น เพราะผู้สูงอายุหลายๆคนก็อยากเลือกที่พักแห่งสุดท้ายด้วยตัวเอง
สำหรับพื้นที่ในเขตแคชเมียร์แถบเทือกเขาหิมาลัยนั้นแบ่งเป็นพื้นที่เขตปกครองของอินเดีย แล้วก็พื้นที่เขตยึดครองของปากีสถานนะคะแต่ว่าทั้งสองประเทศต่างก็อ้างสิทธิ์ความเป็นเจ้าของเหนือพื้นที่แคว้นแคชเมียร์และเคยทำสงครามแย่งชิงกันมาแล้วสองครั้งนับตั้งแต่ได้รับเอกราชและแยกประเทศจากกันค่ะ ทหารที่ประจำการอยู่ในแคชเมียร์ต่างก็อยู่ท่ามกลางสภาวะกดดันอย่างสูง ดังนั้นวิธีการหนึ่งที่กองทัพอินเดียใช้เพื่อช่วยลดความตึงเครียดของทหารในแคชเมียร์ก็คือการให้ทหารฝึกโยคะ ซึ่งก็ช่วยลดทั้งความเครียดและความกังวลในการปฏิบัติหน้าที่ในแต่ละวันได้ค่ะ
ทะเลสาบอันแสนสงบและทิวทัศน์ท่ามกลางขุนเขาในแคว้นแคชเมียร์ฝั่งอินเดียอาจแลดูงดงาม แต่จริงๆแล้วที่นี่แฝงความตึงเครียดไว้เบื้องหลัง ทหารอินเดียต่อสู้กับกลุ่มติดอาวุธที่มักก่อเหตุในแถบนี้อยู่บ่อยครั้ง หลายคนจากบ้านเกิดอันห่างไกลมาประจำการอยู่พรมแดนแคว้นแคชเมียร์ งานที่เสี่ยงชีวิตสร้างความตึงเครียดแก่พวกเขาอย่างเลี่ยงไม่ได้ และวิธีการที่จะช่วยคลายความกังวลได้ก็คือการฝึกโยคะ ที่จะช่วยให้ร่างกายผ่อนคลายจิตใจสงบ วเนศเป็นหนึ่งในทหารที่มาจากแคว้นทมิฬนาดูทางตอนใต้ของประเทศ มาประจำการอยู่ในพื้นที่ขัดแย้งทางเหนือ เขาเคยประจำการมาหลายพื้นที่ แต่ที่แคชเมียร์นับว่าอันตรายที่สุด
योगा करने से हमको एक शक्ति मिलती है।
เขาบอก ว่า โยคะทำให้เราแข็งแรงเราอยู่ท่ามกลาง
यहाँ हम लोग बाहर ड्यूटी में खड़े रहते हैं,
ความกดดัน และเสี่ยงถูกโจมตี
हम हमारे ऊपर कब अटैक हो जाता है ये डर हमारा दिल पे रहती है।
เสมอ ดังนั้นพอสิ้นสุด ภารกิจ
वो यहाँ योगा करने से हमारा डर बिल्कुल दूर हो जाती है
โยคะ จะช่วยบรรเทาความ กลัวของเราได้
और हम घर के यादें, घर के परेशानियाँ, ये सब योगा करने से
โยคะทำให้ เรารับมือกับความ กังวลเรื่อง บ้านและ ความคิดถึงครอบครัว
बिल्कुल दूर हो जाती है ये।
ครูสอนโยคะเลือกท่าทางออกกำลังที่เหมาะกับทหาร ซึ่งต้องอดหลับอดนอนและไม่ได้พูดคุยกับครอบครัวครั้งละหลายๆวัน ซึ่งสำหรับคนที่เผชิญความเครียดต่อเนื่องและร่างกายเหนื่อยล้าเช่นนี้ การฝึกโยคะจะช่วยเยียวยาพวกเขาได้มาก เวท ประกาศครูฝึกโยคะบอ
अंतर इस बात का आया है कि इनका पहले दिमागी तनाव इतना रहता था इनके अंदर कि
กว่า ก่อนหน้า นี้พวกเขาเครียดมาก และหลังเสร็จสิ้น
ये
ภารกิจ
ड्यूटी के बाद आए तो किसी से कोई बात नहीं करना, किसी से कुछ नहीं बोलना,
พวกเขาก็จะอยู่กันเงียบๆบางครั้งก็ แทบจะไม่กินข้าวและนอนกันทั้งอย่าง
अपना आया खाना खाया नहीं खाया चुपचाप सो गए।
นั้น แล้วยิ่งได้คุยกับทาง บ้านก็ยิ่งเครียดกว่าเดิม
और उसके बाद फिर घर पे फ़ोन किया तो वहाँ पे भी टेंशन हो जाती थी।
ผู้เชี่ยวชาญ บอกว่าการเล่นโยคะวันละชั่วโมงทุกๆวัน จะช่วยเพิ่มความอดทน ท่ามกลางสถานการณ์ตึงเครียด ทำให้กล้ามเนื้อผ่อนคลายและตื่นตัวอยู่เสมอ ซึ่งครูฝึกโยคะบอกว่าโยคะช่วยให้ทหารปฏิบัติภารกิจด้วยความผ่อนคลายมากขึ้นอับดุลเราะห์มาน ชาวเมืองศรีนคร เมืองเอกของแคว้นแคชเมียร์ เปิดร้านค้าเล็กๆ ลูกชายคนเล็กของเขาสมัครเป็นตำรวจแคชเมียร์เมื่อ เก้า ปีก่อน เพื่อหาเงินช่วยเหลือครอบครัว ในฐานะพ่อเขาไม่ค่อยชอบใจนัก เพราะที่แคชเมียร์มักมีเหตุรุนแรงบ่อยครั้ง แต่เพราะความจำเป็นทางเศรษฐกิจ เขาต้องยอมให้ลูกชายเสี่ยงอันตราย แม้จะกลัวว่าลูกจะถูกโจมตีและเสียชีวิตเข้าสักวัน
تہٕ یِمن پُلیٖسَس پٮ۪ٹھ چھُ زیادٕ پَہَن اَٹیک گژھان۔
อับดุลบอกว่า
کیٛازِ ییٚتہِ چھِ حالات ابترٕے ابتر آسان دۄہَے دۄہَے۔
ตำรวจ เสี่ยงเป็นเป้าโจมตี
تہٕ اَتھ اَسہِ چھُ دِلو دٮ۪ماغ
เพราะ สถานการณ์ในเมืองตอนนี้แย่ลงทุกที
پریشان آسان، پوٗرٕ توجہ چھُ آسان بَچَس بَچَس کُنُے
ครอบครัว เราต่างก็เครียดกันทุกคน
بَچَس کُنُے۔
เราจะรู้สึกดี
تہٕ یوٚتام پَتہٕ چھِ فون وون کَران، پَتہٕ چھِ یِم فون تُلان،
ขึ้นเมื่อได้คุยกับ ลูกแต่ก็ยัง ห่วงอยู่เสมอจนกว่า
تہٕ اَدٕ چھُ اَسہِ اِطمِنان گژھان۔
เขาจะกลับถึง
تَمہِ پَتہٕ چھُ آسان آسان أمِس کُن اَسہِ دھیان فِکٕر مُتوجہ۔
บ้าน
یوٗتاہ اَسہِ یہِ بَچہِ وارٕ کارٕ گرٕ چھُ واتان۔
ดอกเตอร์ฮามิดุลเลาะชา เป็นนายแพทย์อาวุโสที่โรงพยาบาลด้านจิตวิทยาแห่งเดียวของแคชเมียร์
رٮ۪تَس
เขาบอกว่าอาการซึมเศร้าเป็นอาการที่พบได้บ่อยในทหารที่ต้องทำงานหนัก และไม่ได้พบปะผู้คนนอกสายงาน ดอกเตอร์ฮามิดุลเลาะห์บอกว่า
तो they have less social contacts, they have less
พวกเขาไม่ค่อย ได้สังคมกับใคร ไม่มี ปฏิสัมพันธ์กับคน
relations with the home people.
ทั่วไปอยู่ห่างครอบครัว
अब उनके साथ पता नहीं फ़ोन पर बात होती होगी तो ऐसा
หรือแทบไม่ได้คุยกับครอบครัว บางครั้งก็ไม่ได้ลาหยุด
उनकी leaves delayed होती है, उनको छुट्टी नहीं मिलती है।
หรือต้องเลื่อนวันหยุดออกไป ต่างเป็นปัจจัย
तो मल्टीपल फैक्टर्स जो होते हैं उससे क्या होता है, उनको फ्रस्ट्रेशन आती है।
ที่ทำให้พวกเขา เครียดสูงและหงุดหงิด อาการหงุดหงิดทำ ให้การตัดสินใจผิดเพี้ยน
फ्रस्ट्रेशन से
และตอบสนองเกิน
frustration leads to the impaired judgment.
กว่าที่ควร และบางครั้งก็ตอบสนอง
Impaired judgment से वो
กับเรื่องเล็ก
over react करते हैं और ओवर रिएक्शन की वजह से।
น้อยอย่างเกินกว่า เหตุมาก และผลจากความเครียดก็ทำให้การฆ่าตัวตาย หรือฆ่าเพื่อนทหารตายสูงตามไปด้วย แต่หลังจากให้ทหารฝึกโยคะ ทางการระบุว่าจำนวนเหตุการณ์น่าเศร้าเช่นนี้ก็ลดน้อยลง โฆษก สำนักงานกำลังสำรองอธิบาย
जैसा कि C R P F का अगर ग्राफ आप उठा के देखें
ว่า ถ้าคุณสังเกตกราฟ
तो पिछले कुछ सालों में
จะเห็นได้ ว่าในช่วง สองสาม ปีหลัง
C R P F के जो सुसाइड केस और फैक्टिसाइड्स केस हैं
อัตราการฆ่าตัวตาย ห รือฆ่าเพื่อนตายในกองกำลังลดน้อยลง
इसमें कमी आई है और उस कमी को लाने में योगा का एक महत्वपूर्ण योगदान है।
โยคะ ช่วยพวกเขาได้มาก และมีบทบาท สำคัญที่ทำให้กราฟลดต่ำลง กองทัพอินเดียยังหวังด้วยว่าการฝึกโยคะจะช่วยให้ทหารมีความคล่องตัว จิตใจสงบ และมีสมาธิเฉียบคม ทั้งยังจะช่วยให้ทหารมีกำลังใจในช่วงที่ต้องเผชิญเหตุร้ายด้วย
พักสักครู่นะคะ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามการสืบทอดธุรกิจสู้วัวกระทิงในประเทศโปรตุเกสค่ะ การสู้วัวกระทิงแม้ว่าจะเป็นกีฬาที่ถูกต่อต้านและมองว่าเป็นกีฬาที่โหดร้ายทารุณสัตว์แต่ว่าสำหรับประเทศที่สืบทอดประเพณีสู้วัวกระทิงมองว่านี่เป็นอาชีพแห่งความภาคภูมิค่ะ ในประเทศโปรตุเกสนั้นการสู้วัวเป็นเหมือนธุรกิจครอบครัวที่สืบทอดการต่อสู้จากรุ่นพ่อสู่ลูกชาย หลายคนเลือกเดินตามรอยเท้าของบิดาสู่สังเวียนสู้วัวกระทิง ถึงแม้ว่านี่จะเป็นอาชีพที่อันตรายและทำให้หลายครอบครัวต้องสูญเสียผู้เป็นที่รักหรือว่าเสี่ยงที่สมาชิกครอบครัวต้องเผชิญกับการบาดเจ็บสาหัสก็ตามค่ะ เปโดรโกเมสยืนรอเข้าสู่สนามสู้วัวในกรุงลิสบอนอย่างกระวนกระวาย เขาเป็นคาโบหรือหัวหน้าทีมสู้วัวกระทิง ซึ่งเรียกว่าฟอคาโดส โฮเซ่พ่อของเขายืนอยู่ข้างๆ โฮเซ่เคยเป็นคาโบมาก่อน และรั้งตำแหน่งนี้มานาน สิบแปด ปี
การสู้วัวตามธรรมเนียมของโปรตุเกส ฟอคาโดจะเข้าสู่สังเวียนเพื่อเผชิญหน้ากับกระทิงพร้อมกัน แปด คน โดยพวกเขาใช้เพียงมือเปล่าและทักษะในการหลบหลีกต่อสู้กับวัวกระทิง ผิดกับการใช้หอกแหลมแทงในรูปแบบการต่อสู้โดยมาทาดอร์ การสู้วัวแบบโปรตุเกสเป็นเกมกีฬาสุดอันตรายที่เร้าใจคนดู ตลอดการประกอบอาชีพนี้ ฟอคาโดต่างได้รับบาดเจ็บบ่อยๆ ทั้งกระดูกแขนขาหัก แต่บางคนสาหัสถึงขั้นพิการ มีฟอคาโดเสียชีวิตจากอาการบาดเจ็บในสนามบ้างเช่นกัน แต่คณะฟอคาโดแห่งลิสบอนไม่สูญเสียสมาชิกมานาน เจ็ดสิบ ปีแล้ว แต่แน่นอนว่าย่อมมีผู้บาดเจ็บ ยกตัวอย่างเปโดรโกเมสในฐานะคาโบที่บาดเจ็บในเกมนี้จึงต้องหามออกนอกสนาม ขณะที่โคเซ่ผู้เป็นบิดาต้องลงสนามแทนเพื่อสานต่อการสู้วัวในนัดนั้นให้จบ
Aqui não há pai nem filhos. Atenção, hein?
โคเซ่บอกว่า
Há um cabo,
เราต้องระวังในสนามไม่มีพ่อไม่มี
já fui o cabo, não é?
ลูกมีแต่คา
Agora eu tive,
โบ
tive que assumir as funções de cabo.
ผมเคยทำหน้าที่นี้มานานและวันนี้ก็ต้องกลับมาทำหน้าที่
Mas hum, há um cabo e há os outros forcados.
นี้อีก
Eu até, com os meus filhos, até sou mais exigente, não é?
คณะสู้วัวแห่งลิสบอนมีสมาชิก สี่สิบ คน แต่ละคนมีที่มาหลากหลาย มีทั้งพ่อลูก คนหนุ่ม คนแก่ นักศึกษา หรือกระทั่งทนายความ ก่อนเกมการแข่งขัน พวกเขานัดรวมตัวที่โรงแรมใกล้ๆสนามวัวใจกลางกรุงลิสบอน เพื่อแปลงโฉมเป็นฟอคาโดส พวกเขาเคยเดินทางไปแสดงประเพณีการต่อสู้วัวในหลายประเทศ ทั้งสหรัฐ ฝรั่งเศส กรีซ หรือกระทั่งมาเก๊า
A tauromaquia faz parte da nossa cultura
โคเซ่บอ กว่าศิลปะการสู้วัว นั้นเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมของเรา
e, e onde está mais enraizada,
และมันฝังรากในใจของฟอคา
forcado, porque as pessoas vibram mais,
โดสทุกคนและส่งผลต่อคนมากกว่า
porque
เพราะมันเป็นเหมือนกับการสื่อสารไปพร้อมๆกับ
é,
วัวกระทิง
é, é um, no fundo, é, uma, é, uma, é um diálogo corpo a corpo com o touro, não é?
เมื่อลงสู่สนาม ฟอคาโดจะตั้งแถวเผชิญหน้ากับกระทิง คนที่อยู่ด้านหน้าจะยั่วยุกระทิงให้พุ่งเข้าใส่ และเมื่อวัววิ่งเข้าหา ฟอคาโดคนแรกจะกระโดดจับหัววัวและพยายามยึดอยู่อย่างนั้น จากนั้นฟอคาโดที่เหลือจะทุ่มตัวเข้าใส่วัว และพยายามดึงหางมันเพื่อสยบวัวกระทิง ฟอคาโดคนที่จับหางจะปล่อยวัวเป็นคนสุดท้าย โคเซ่มิรันดาหนึ่งในทีมฟอคาโดบอกว่า
São momentos de muita angústia
เมื่อเราลง สนาม เราต้องมุ่งมั่นตั้งใจ แสดงต่อหน้าวัว
e de dor,
เราต้องลืมความกลัวและลืมทุกอย่าง
mas que nós,
ที่อาจจะเข้ามา
com o lema que levamos, que é
ทำลายสมาธิ
a força de erguer a nossa jaqueta
เราจะ เอาชนะความกลัวได้ก็ต่อ เมื่อเราสยบวัวได้อย่างสมบูรณ์แบบ
e honrar o nosso grupo, tudo ultrapassamos.
แต่การสู้วัวครั้งนี้จะเป็นการแสดงครั้งสุดท้ายของเขาแล้ว
Quando nós saltamos a, as tábuas para a arena,
เขาตัดสินใจออกจาก กลุ่มเพื่อครอบครัว
nós temos que pensar em fazer as coisas bem frente ao touro.
เขาบอ กว่าผม มีลูกสาวเล็กๆสองคนที่ ต้องดูแล
A gente tem que esquecer o medo de tudo aquilo que possa haver.
ผมอยาก จะให้เวลาพวกเขามากขึ้น
Porque o medo
ตลอดช่วงที่ผ่านมาพวกเขาต้องทุกข์
a gente supera com a perfeição de tocar o touro.
ใจมามากโดยเฉพาะภรรยาของผม แม้สมาชิกของกลุ่มจะลดลงไปคนหนึ่งในการต่อสู้ครั้งต่อไป แต่สำหรับคนที่เหลืออยู่ พวกเขายังสานต่อกีฬาสุดแสนอันตรายที่ยังเป็นที่นิยมในโปรตุเกสต่อไป โดยมีฟอร์นาโดหน้าใหม่ รอโอกาสที่จะได้ลงสนามในฐานะนักสู้วัว
ทั้งหมดก็คือรายการทันโลกประจำวันนี้นะคะ กลับมาพบกันอีกครั้งพรุ่งนี้ ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีสำหรับวันนี้ดิฉันจีราชาตาเอี่ยมรัศมีและทีมงาน สวัสดีค่ะ